ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราได้สร้างอุปกรณ์ที่ ล้ำที่สุด สามารถ ใช้ลูกธนูกี่ดอกก็ได้ นี่คือ ธนูตัวอย่างต้นแบบ อ่า สมมุติเราไปดอกเดียวใช่ไหมจะ กดให้สองทีเลย อ่า สมมุติเราเอาไป สองอันเนอะ เออ เราลองเอาไปดูเอ้ยเราเอาไปอันหนึ่งอะไม่ผิด อ่า เราหาเป้าหมาย เจอเป้าหมายที่สิบสองนาฬิกา ยิงแม่งเลย Hunter Spy นี่หายไปในพริบตาเฮือฮ่าฮ่า มันหายไปในพริบตา ฮ่าฮ่า เฮ้อเฮ้อ รอบนี้เราจะยิงอะไรใครก็ตายก็ได้ ยิงพวก creeper golem ซอมบี้ เอ้ย golem ไม่ต้องหรอก เมื่อกี้แหละ golem เราจะไปยิงมันเป็นพวกเรา เพราะเราสร้างมันมาตั้งแต่เกิด ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องยิงไปตัวหนึ่ง ไม่กล้ายิง เดี๋ยว อ่า งั้นเราไปดูคลิปจริงๆกันดีกว่า ไปเลย อ่า ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา เอ่อ รีวิวมอดนะครับ ที่เราได้ดูคลิป ข้างต้นไปนะครับ อ่า จะเป็น ทุริ จะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ นี่ที่ผมยิงได้ดูซีรีส์ข้างต้นไปครับ มันจะยิงแค่นัดเดียวก็ตายครับ และแถมอีกอย่างหนึ่งธนูนี่ใช้กี่นัดก็ได้ครับ สมมติเรามาดอกเดียวใช่ไหม มันยิงปุ๊บมันก็จะไม่หมดนะครับ หลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ข้างต้น ก็จะมาทำอาวุธสงคราม ยิงแม่ไก่ ลูกไก่ ยิงแม่ง อ่ะ แล้วเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ เราจะ เราจะโดดลงไปอย่างอาจจะ ไป เราได้ไปทิ้งของดีกว่าไป ไปทิ้งของแล้วเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ แถวนี้มีถังขยะอยู่ใช่ ไม่ใช่ถังขยะ คือจะ อ่า เราทิ้งของกันดีกว่าครับ รอบนี้อย่าประมาท เอ้ยไม่ทิ้งเถอะ เมื่อกี้กูจะ บอกว่าทิ้งทำไม อ่า เราเก็บครับ อ่า เรามา เรามาเข้าเรื่องครับ ก่อนอื่นครับ ให้โหลด Pickaxe มาครับจาก Play Store ครับ อ่า ขั้นแรกให้กดเข้าไป กดตรงเสริมพลังครับ กดธนู Enchant กดเพิ่ม อ่า มันก็จะทำการเพิ่มสำเร็จนะครับ <coughs> รู้สึกจะกินไหมครับ เราขี้ ให้มันไปขี้กัน ส้วมมาขี้แป๊บ ปุดปุดอ่า เสร็จแล้ว ลืมล้างตูด แต่ล้างมือแทน อืม ล้างมือเสร็จแล้ว อ่า เรามารีวิวมอดต่อ อ่า นะครับ ก็ให้เรา เอ่ม เอาลูกธนูไปหนึ่งอันก็ได้นะครับ อย่างที่เราได้ดูกันเมื่อกี้นะ เดี๋ยว ธนูตก เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง เออ ให้เราไปสู้กับตัวอะไรก็ได้นะครับ สมมุติว่าให้ creeper golem ซอมบี้อะไรพวกนี้ เฮ้ย creeper ซอมบี้ Slenderman Enderman อะไรพวกนี้ก็ได้หมดครับ มันเข้ามาแล้วเรายิงนัดเดียวมันก็ตายแล้วนะครับ โอเค ถ้าเกิดแต่ไม่เชื่อผม speed คลิปนะครับ ให้มันเป็นกลางคืนไปเลย เออ จากนั้นเราก็ เอ่ม เสกคบเพลิงแป๊บ อืม ไอเทม เข้า เฮ้ย มึงอย่า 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 ติดไว้ก่อน อืม อย่านะ อ่า เราได้ปรับมืดแล้วนะครับ อืม แต่ผมไม่เห็น creeper golem สักตัว อ่า คือง่ายๆคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในคลิปหน้าผมอาจจะมา เอ่ม ไป Survivor เซิร์ฟนี้จับม้านะครับ อ่า เพราะผมเห็นม้าเต็มเลยแถวบ้าน อ่า คือไงก็ถ้าคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ และกด sub โอ้โหตกใจ แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ